บ้านฮาเฮ <laughs> ตอนการเปลี่ยนหลอดไฟ
แม่ต้องจำเอาไว้จะได้ไปหยอดสาวถูกนี่เลยนี่เลยดวงคนเกิดวันศุกร์ <laughs> ดีแน่ๆอาจจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงมากกว่าหนึ่งเฮ้ยมาถูกทางแล้วอย่างนี้แหละที่ต้องการตัวสุดท้ายเลยแล้วกันคำเตือนปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าอาจถึงขั้นเสียชีวิตฟันธง พังหมดกันหมดอ่ะหยุด
อะไรอะ
อ้าวสวัสดีพี่
สวัสดีสวัสดี
มาพอดีเลยได้เวลาเลยเปลี่ยนหลอดไฟหน่อยดิฮะ
เออ โหไอคิวนี่อะไรนี่โตจนเลียตูดแมวไม่ถึงยังเปลี่ยนหลอดไฟยังไม่เป็นเหรอ
พี่เลย ดูมือนี่มือนี่
โอ้โหขี้เล็บเพียบเลยยังจะไปโชว์อีก
นี่
อืม
มืออาชีพ
โอ้โหมืออาชีพ
เรื่องเปลี่ยนหลอด ดวงคนเกิดวันศุกร์คำเตือนอาจถึงขั้นเสียชีวิต สบายโอ้โหเรื่องแค่นี้ทำได้อยู่แล้ว
บ้านฮาเฮ <laughs> ตอนการเปลี่ยนหลอดไฟ
เป็นบ้าอะไรเนี่ยนี่จะมาเปลี่ยนหลอดไฟจะไปเล่นอินไลน์สเก็ตครับแต่งตัวขนาดนี้
คนเราก็บอกว่าอย่ามองข้ามความปลอดภัย
อ๋อ
ทำอะไรเราอย่าประมาทนะครับนี่นะฮะ
อืม อ
ขั้นแรกนะคืรับเราจะต้องนี่ครับสับคัทเอาท์ลงก่อน
ม ครับ
สับคัทเอาท์เสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งไว้ใจ
ทำไมอ่ะ
ต้องใช้ไขควงเช็คไฟดูก่อนนี่มันจะมีหลอดไฟ
อ๋อให้ชัวร์นะเพื่อความชัวร์
ถ้าจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีไฟแสดงว่าปลอดภัย นี่
เฮ้ย
ไม่ติดเอาละทีนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเกิดอยู่ๆเราจะเปลี่ยนเนี่ยแล้วไฟมันทะลึ่งรั่วขึ้นมาทำไงอ่ะ
ถ้าไฟรั่วนะ
เออ
พี่ถีบผมเลย
โอ้โหเรื่องถีบนี่ผมถนัดผมเป็นถีบตั้งแต่เด็กแล้วเด็กๆนี่ถีบจักรยาน
แล้วพอโตขึ้นนะ
ถีบสำล้อ
ตอนเนี้ย
ถีบเมียเดี๋ยวไปถีบแกนี่ผมคนรักครอบครัวครับ
เอ้า ถ้าเกิดไฟรั่วถีบผมเลยนะพี่ไม่ต้องยั้ง
ครับ โอ้โหได้เลยแล้วจัดให้
เอาหลอดเก่าออกก่อนนี่เห็นไหมนี่หลอดเก่าออก
ครับ
เอาหลอดใหม่มา เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยหลอดนี่เนี่ยตลกหรือไงล่ะเอาหลอดไฟหลอดไฟ
รอเล่นรอ ก็บอกมองไม่ชัดนี่แหม
เฮ้ยผู้ใหญ่สมัยนี้
นี่ครับนี่ครับ
ขึ้นแล้ว นี่ละหมุนนี่ก่อน
ทำไมหมุนยาก
หมุนยากจังเลยเนี่ยหลอด
โอ้โหนี่ไงหมุนทั้งตัวไปเขาให้หมุนแค่มือก็พอ
มึนเลยนะเนี่ยมึนเลย
โอ้โห หมุนเพราะหมุนเมื่อกี้ใช่ไหม
มึนบางทีตบหัวนี่แหละโอ้ใส่ก็ไม่เข้า โดนตบอีกมึนเลย
บ้านฮาเฮ <laughs> ตอนการเปลี่ยนหลอดไฟ
เอาของเดิมมาเทียบก่อนนี่ของเดิม
อ่า
นี่ของใหม่
อ่า
ดูจากขั้วแล้วนี่อันนี้ไปเก็บก่อนเลยพี่
ไม่น่าใช่
ไม่ได้แน่ๆอันนี้ก็ไม่ได้
อืม
ขั้วเล็กไป14 วัตต์220 โวลต์
โอ้นี่ต้องดูละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับนี่ถึงจะยาวสั้นไม่เป็นไรนะ
เออ
สั้นๆก็ใส่ได้
ใส่ได้อยู่
ใส่ได้เพราะว่าขั้วเท่ากันนี่แหละพี่อันนี้ไปเก็บ
นี่พูดถึงหลอดไฟป่ะเนี่ย
เฮ้ยได้หมดนี่แหละ
ตรงนี้ได้เลยอ่ะงั้นเสียบเลยดีกว่า
ได้เลย ได้เลยมา
เออ เฮ้ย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 
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอ้
โอ้โห บ้าเฮ้ยไอ้อิกขี้นี่ตกใจหมดเลยเนี่ย
ผมลองดูว่าพี่เนี่ยพร้อมจะถีบหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่า
พร้อมแน่นอน
โดนมาจริงๆเนี่ยจะได้รู้ว่าปลอดภัยเปล่า
อ๋อ
เอาจริงนะ
เออ
ป๊าบเข้าไปป๊าบเข้าไปเอ้ยมันไม่ติดเลย
อืมทำไมอ่ะ
ขาดอยู่อย่างเดียว
ขาด
ขอหาของหน่อยนะคะ
อุ้ยตาย
อุ้ย
แต่จริงๆน่ารักอ่ะอย่าเพิ่งไปนะช่วยสับสะพานไฟให้เราหน่อยสิและอย่าลืมเปิดสะพานใจให้เราด้วยนะจะได้ทอดไปหา ใจแต้มปั๊บเข้าไปติดแน่ๆรอบนี้หมุนอีก
เล่นอีกแล้วนี่ไม่เหนื่อยนะสั่นอยู่อย่างเงี้ยฮะ โอ้โหนี่ยาวเลยเนี่ย
ถีบด้วย
เฮ้ยของจริงเหรอถีบเลยเหรอไปจัดหนักๆไป
ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย
โอ้โห
พี่จะมาทำผมอย่างนี้ล่ะครับแหมบอกให้ถีบให้ถีบโอ้ยอีกหน่อยเป็นมนุษย์ไฟฟ้าแล้วเนี่ย
เออใครจะไปรู้ล่ะว่าครั้งนี้โดนช็อตจริงอะครับก็เล่นมาตั้งหลายทีนี่ไงและอีกอย่างนะทีหลังนะครับจะให้ใครเขาเปิดสะพานไฟเนี่ยก็มือออกห่างจากกระแสไฟก่อนสิครับ
อ๋อครับแม่คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับการเปลี่ยนหลอดไฟแม้จะเป็นเรื่องง่ายเนี่ยก็อย่าประมาทละกันเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระแสไฟนะครับ อ้าวมาไม่ no no
เป็นอีกแล้วไอ้คิวเอางี้เดี๋ยวผมช่วยแล้วกัน
เฮ้ยช่วยใส่หลอดไฟเหรอครับ
ช่วยถีบให้อีกทีแล้วกันนะ
เฮ้ย